ทุกคนปลื้มกับสีหมดเลยจริงๆ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มิ้นก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะว่าพรุ่งนี้ปากจะเริ่มลอกหรือยัง สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะในช่อง Mintymass ค่ะ วันนี้นะคะมินก็จะทำ vlog นะคะ โดยพาทุกคนไปทำปากค่ะ ก็คือปากอีกแล้วแต่ว่าปากครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการฝังสีปากนะคะ ก็คือที่จะไปทำเนี่ยจะเป็นร้านชื่อว่า Qrikohouse ค่ะ ซึ่งก็จะอยู่แถวเอ่อบางพลีนี่แหละนะคะ ค่ะสำหรับการฝังสีปากนะคะ มันก็สามารถทำได้ทั้งคนที่แบบปากคล้ำหรือปากซีดก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนที่ปากคล้ำมันอาจจะทำประมาณสองครั้งอะไรเงี้ยสีปากอาจจะแบบดูสีเออแบบไม่คล้ำแล้วอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ปากซีดเนี้ยก็อาจจะทำแค่แบบครั้งเดียวสีก็อาจจะชัดแล้วนะคะ
แล้วก็สำหรับการเตรียมตัวก่อนที่จะไปฝังสีปากนะคะ ก็ที่มิ้นแบบไปศึกษามาเนาะมันก็จะมีให้งดวิตามินประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะแล้วก็ อะไรนะเดี๋ยวมิ้นขอดูก่อนนะคะ ก็คือทาลิปมันนะคะ ให้ปากนุ่มชุ่มชื่นประมาณสามวันก่อนที่เราจะไปทำนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าปากเราแตกเนี่ยก็คือปากแตกแห้งอะไรเงี้ยเขาจะแบบไม่แนะนำให้เราทำนะคะ เพราะว่ามันมีเลือดออกอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ไม่สะอาดแล้วก็ไม่ปลอดภัยกับเราเนาะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ถ้าทุกคนเนี่ยเคยเป็นเริมมานะคะ ก็ให้แบบกินยาแก้ไว้ก่อนกันกันว่าจะเป็นเริมไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือสี่ข้อในการเตรียมตัวก่อนไปฝังสีปากนะคะ
โอเคค่ะ ก็รู้คร่าวๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้มิ้นมาถึงที่ร้าน Qrikohouse แล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังพี่เขาเลยนะคะ
ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเริ่มจากการ clean ปากกันนะคะ ก็คือ อ่าจะใช้ cleansing อะค่ะลบลิปสติกของน้องออกนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการสครับปากกันนะคะ เพื่อให้อ่าปากที่ลอกหรือว่าเป็นขุยเนี่ยออกมากที่สุดเพื่อไม่ให้มันเกี่ยวปากเวลาฝังสีปากนะคะ ขั้นตอนถัดไปเนี่ยก็จะเป็นการลง oil เพื่อให้ปากชุ่มชื้นค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็นการลงยาชาค่ะ โอเคค่ะ
นี่นะคะ ที่สครับปากของเล็บนะคะ เลิศผลิตภัณฑ์เลิศค่ะ
มันกินได้อะ
<laughs> อ๋อ
มันเป็นออร์แกนิกหมดเลย
ค่ะ
อันนี้มันทำมาจากเป็น น้ำมันมะพร้าวแล้วก็ใส่น้ำตาล
อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็ไอสีสีอันเนี้ยก็มาจากพวกทับทิมนะคะผลไม้
อืมค่ะ อันนี้ก็กินมาแล้วแหละ
<laughs> พวกเบอร์รี่อะไรเงี้ย ส่วนมากแล้วอ่ะคือของเราอ่ะที่เอามาใช้อะค่ะมันจะเป็นออร์แกนิกหมดเลย
ค่ะ อืมค่ะ
ทำมาจากธรรมชาติหมดเลย
ดีเลยค่ะ
ทำเพราะว่าเราแบบทำกับปากอะเนาะ
ใช่
ก็เลยแบบพยายามเลือกของให้มันแบบ ไม่เป็นเคมีเพราะว่าบางคนแพ้เคมี
ใช่ค่ะ
เนี้ย รอลอกหรือว่าหลังจากลอกประมาณสิบถึงสิบห้าวันอาจจะมีคล้ำลงได้บ้างนิดหน่อย ไม่ต้องกังวล
ทุกคนปลื้มกับสีหมดเลยจริงๆ
เพราะว่าเราทำเรายังรู้สึกว่าแบบว่าอยากทำอีก
<laughs> แต่ไม่กล้า
อืม
อันนี้คือห้ามโดนน้ำห้าชั่วโมงนะ
ค่ะ
พยายามกินจากหลอดไปก่อน
ได้
แล้วก็ อ่าห้ามแกะห้ามเกานะ จริงๆอ่ะพยายามเลี่ยงแบบให้โดนน้ำอ่ะสีจะสวยมาก
อืมค่ะ
เพราะว่ามันจะแบบว่าไม่ไปเอาสีที่ติดอยู่อะค่ะออก
ค่ะ
สว่างขึ้นไหม
อ่าขึ้นสวย
ชาไหม
อันนี้ก็คือหลังที่มิ้นฝังสีปากเสร็จทันทีนะคะ มันจะมีอาการบวมอยู่เนาะ ซึ่งมันอาจจะบวมได้ประมาณสักกี่วันคะพี่
อ่าจริงๆแล้วอะค่ะโดยส่วนมากนะคะก็จะบวมแค่วันเดียวนะคะแต่ว่าความเป็นไปได้เนี่ยจะบวมสักประมาณไม่เกินห้าวันค่ะแล้วมันก็จะยุบลงเองค่ะ
ค่ะ แล้ววิธีการที่เราจะดูแลปากหลังจากเราฝังสีปากไปนี่เราต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็คือห้ามโดนน้ำห้าชั่วโมงนะคะแล้วก็งดของรสจัดค่ะของหมักของดองอาหารทะเลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็งดแกะเกาค่ะ
ค่ะ
อ่าพยายามทาลิป
อืมค่ะ
ลิปมันนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
ใช่ ค่ะแล้วก็ให้ปากชุ่มชื้นตลอดเวลานะคะ
ค่ะ แล้ววิตามินเนี่ยเราจะทานได้เมื่อไหร่ถ้าพวกวิตามินอาหารเสริม
อ่าหลังจากเจ็ดวันก็ทานได้เลยค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ แล้วเรื่องโดนน้ำโดนอะไรอย่างนี้
อ่า
ก็
ก็คือหลังจากหลังจากแบบว่าห้าชั่วโมงก็คือโดนได้บ้างแต่ว่าทางที่ดีก็คือไม่โดนดีกว่าเพราะว่ามันจะทำให้สีอะค่ะหลุดลอดออกมา
อ๋อโอเคค่ะ อืม ค่ะ อ่ะ นี่ก็คือวิธีการดูแลนะคะ อ่าเผื่อเผื่อแบบบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าถ้าจะทำเนี่ยอยากจะเตรียมตัวเองมาเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
อ๋อก็คือในส่วนของการเตรียมตัวมาทำเนี่ยนะคะก็คือเราก็แค่งดวิตามินนะคะทั้งหมดเจ็ดวันแล้วก็ยากลุ่มแอสไพรินค่ะเพื่อไม่ให้แบบเลือดออกเยอะจนเกินไปนะคะ
อืมค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ แล้วในส่วนของการสักปากกับฝังสีปากนะคะ มันแตกต่างกันยังไง แล้วข้อดีมันต่างกันยังไงคะ
เอ่อในส่วนของสักสีปากเนี่ยเราจะใช้เข็มเนี่ยลงลึกไปในผิวชั้นผิวที่ลึกกว่าฝังสีปากค่ะแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็จะได้ออกมาเหมือนทาลิปสติกเลย pigment ของสีมันก็จะแน่นกว่า
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นฝังสีปากเนี่ยจะเหมาะกับคนที่ต้องการให้ปากเนี่ยเป็นธรรมชาติและเรื่อเหมือนแบบว่าไม่ได้ทาแต่สุขภาพดีอย่างเงี้ยค่ะ
อื มค่ะ
ค่ะแล้วก็ชั้นชั้นที่แบบว่าเราฝังลงไปเนี่ยก็จะตื้นกว่าฝังสีปากเอ้ยสักสีปาก
อ๋อ โอเคค่ะ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการสักปากกับฝังสีปากนะคะ ทุกคนก็อาจจะต้องเลือกดูนะตามความเหมาะสมของตัวเองแต่มินคิดว่าการฝังสีปากเนี่ยมันก็ก็ดีตรงที่แบบว่ามันจะดูแบบสุขภาพดีไม่ดูเป็นลิปจนเกินไปนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะมินทำมาได้ประมาณสามชั่วโมงแล้วผ่านไปสามชั่วโมงมินก็ไปทานข้าวนะคะแล้วก็กินน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ปกติเลยแต่ว่าเราจะงดไปเป็นพวกแบบของเผ็ดแล้วก็ของร้อนอะไรพวกนี้แล้วก็พวกของแสลงเหมือนตอนที่แบบเราทำศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นพวก ของหมักดองปลาร้าอะไรต่างๆนะคะประมาณนี้แล้วก็พวกวิตามินก็ยังงดไปก่อนนะคะประมาณเจ็ดวันนะเนี่ยอันนี้ก็คือหลังจากผ่านไปสามชั่วโมงนะคะทุกคนมันก็จะแบบยุบลงแล้วนะคะ ยุบลงกว่าตอนแรกเยอะเลยนะเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะแบบบวมสุดๆอ่ะจริงๆมันก็แค่ประมาณช่วงวันแรกนี่แหละค่ะแล้วหลังจากนั้นมันก็จะยุบลงแต่เนี้ยคือผ่านไปสามชั่วโมงก็ยุบลงแล้ว เลิศ แต่ตอนนี้สีมันจะดูเริ่มคล้ำนะคะเนื่องจากว่าปากเราอะเนื่องจากมันการฝังสีปากแล้วมันเป็นเข็มอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้ปากเราเนี่ยช้ำอะไรประมาณนี้นะมันก็เลยอาจจะดูคล้ำกว่าตอนแรกนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มินก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะว่าพรุ่งนี้ปากจะเริ่มลอกหรือยังแล้วก็สีปากจะเข้มขึ้นไหมนะคะ ค่ะวันนี้ก็วันที่สองแล้วนะคะมาเจอกันแบบหน้าสดๆนะคะแต่ว่าปากเราดูแบบสุขภาพดีมากดูสิทุกคนดูสิเนี่ยอันนี้ให้ดูใกล้ๆนะคะมันโฟกัสไหม อืมสีเขานะคะจะแบบว่าดูเข้มกว่าตอนที่เราทำเสร็จตอนแรกนะ เนี่ยคือตอนเสร็จตอนแรกมันจะออกแบบใสๆดูแบบชมเขาเรียกอะไรส้มๆชมพูชมพูละเลือดอะไรประมาณนี้นะคะแต่เนี้ยมันจะดูเข้มแบบไปทางแบบคล้ำๆแบบชมพู แดงๆนะคะน่าจะแบบอ่าอย่างที่บอกไปเมื่อวานเนี่ยมันแบบมันเป็นการฝังอะเนาะมันจะแบบอาจจะเกิดการช้ำกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยตอนที่มินไปอาบน้ำแล้วมินส่องกระจกอะมันจะมีแบบเอ่อรอยช้ำนี่นี่นี่อันนี้อยู่นิดนึงแต่ว่ามันจะช้ำกว่านี้นิดนึงนะคะเนี่ยมันก็จะช้ำเหมือนเลือดเราออกอะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนั้น สีก็จะประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้มันกำลังจะแบบว่าเป็นแข็งๆ ตรงนี้อย่างเงี้ยนะคะเหมือนเราว่ากำลังจะเหมือนจะเริ่มลอกแล้วนะคะเดี๋ยวก็พรุ่งนี้มันก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ค่ะวันนี้ก็วันที่สามแล้วนะคะเอ่อหลังจากเมื่อวานที่มิ้นมาอัปเดตเนาะเราก็แบบช่วงเย็นของเมื่อวานนะคะวันที่สองเนี่ยปากมิ้นก็แบบเริ่มที่จะแบบเริ่มเหมือนจะเริ่มลอกนะคะเพราะว่ามิ้นก็ทาลิปมันอยู่เรื่อยๆนะคะแบบพอเราทาอะไรเงี้ยตอนมือเราไปถูอะมันก็เริ่มแบบหลุดปึ๊ดออกมาอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละไอ้ตรงที่มันเป็นสีแดงๆนะพวกนั้นเริ่มหลุดออกมาแล้วเมื่อเช้าเนี่ยเออเราแปรงฟันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เริ่มหลุดออกเยอะมากขึ้นนะคะก็คือแบบเหมือนลอกออกไปหมดเลยนะคะตอนนี้นี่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 ก็ได้เป็นส่วนอ๋อไม่ใช่อันนี้คือวาสลีน <laughs> นะคะเนี่ยอันนี้คือแบบสีที่ตอนแรกมันเป็นแบบแดงๆชมพูชมพูเมื่อวานคล้ำๆนะคะมันเริ่มหลุดออกไปนะคะข้างบนก็เหมือนจะหลุดออกไปแล้วเหมือนกันนะ เพราะว่าจับแล้วเนี่ยจะไม่มีความรู้สึกเหมือนแบบเป็นแผ่นแข็งๆเหมือนเมื่อวานนะคะ แต่อย่างวันนี้ที่แบบสีชมพูนะมันหลุดไปใช่ไหมอันนี้มันจะเป็นแบบ เหมือนปากเราออกไปทางคล้ำๆอยู่อะ มันเหมือนยังแบบว่ายังไม่ได้แสดงสีจริงๆของเขาออกมานะคะมิ้น เอ่อที่มิ้นถามเขานะแบบว่าสีมันจะออกมาจริงๆอะประมาณ สามสิบถึง สี่สิบห้า วันนะคะ เขาถึงจะแสดงสีจริงๆของเขาออกมาเนี่ย ซึ่งระหว่างนี้มิ้นก็จะถ่ายให้ทุกคนดูว่าสีมันจะออกไปในทางไหนมีแนวโน้มไปแบบเพิ่มขึ้น เข้มขึ้นหรือว่าอ่อนลงไปในทางไหนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาเจอกันอีกแล้วก็ดูว่าปากเนี่ยจะสีเปลี่ยนไปแบบไหนนะคะ เฮ้วันนี้ก็วันที่สี่แล้วนะคะ ดูปากมิ้นนะคะนี่ วันนี้ไม่มีแบบลอกเลยนะทุกคน เนี่ย คือเหมือนรู้สึกว่าจะลอกไปแค่วันที่สองกับสาม สองตอนช่วงเย็นแล้วก็มาสามตอนช่วงเช้า หลังจากนั้นก็แบบไม่ได้มีลอกอะไรเลยนะ อันนี้ก็คือแบบปกตินะคะ สีปากก็จะแบบว่ายังไม่ได้เป็นสีชัดเจนนะคะทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือมันยังดูแบบ ยังดูคล้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวอย่างที่มิ้นบอกไปเมื่อวานก็คือเดี๋ยวเราจะมาดูแนวโน้มกันแต่ละวันเนี่ย สีมันจะไปทางไหนนะคะ ค่ะ เจอกันวันที่ห้านะคะ หน้าสดเหมือนเดิมนะ อย่าตกใจนะคะทุกคน เอ่อ อันนี้นะคะ ก็เป็นปากวันที่ห้าเนาะ ก็ไม่มี ลอกแล้วนะคะ เหมือนเดิม เหมือนเมื่อวานเลย แล้วก็สีก็ยังไม่ได้ออกอะไรนะคะ รู้สึกว่าก็แบบ น่าจะเหมือนเมื่อวานนะ อารมณ์เหมือนเมื่อวานเลย ไม่ได้เจ็บไม่อะไรนะคะ ก็พรุ่งนี้วันที่หกเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกทีนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เจอกันวันที่หกแล้วนะคะ ดูปากมินซี่ ตอนนี้มินรู้สึกว่าสีเขาอะเริ่มเหมือนผลัก เหมือนผลักสีออกมาจากปากให้ดูแบบเริ่มเห็นแล้วนะคะ ความรู้สึกของมินเองนะ มินก็ไม่แน่ใจว่าแบบมันออกมาจริงไหม แต่ว่ามินรู้สึกว่ามันแบบมันเริ่มชมพู มันอ่อนขึ้นมาให้เห็นนะคะ แล้วก็ตรงขอบปากอะมันมิ้นจับมาเป็นแบบเขาลงปรับฐานแบบเป็นสีส้มก่อนนะ มันมันก็เริ่มแบบเป็นออกส้มๆนะคะ แต่ว่ามันก็ยังแบบไม่ใช่สีที่ชัดเจนแหละ อย่างที่มิ้นบอกทุกวันนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้วันที่เจ็ดเดี๋ยวมิ้นจะมาอัปเดตวันที่เจ็ดนะคะ ค่ะวันนี้ก็ครบเจ็ดวันนะคะ ก็ดูสีปากกันดีกว่า มิ้นรู้สึกว่าสีของปากมิ้นนะคะ แบบว่าเริ่มจะ เขาเรียกอะไร ปากสีเนี่ยเริ่มจะผลักออกมาจากปากเราให้เราเริ่มได้เห็นสีของปากบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้คือวันที่เจ็ดเนาะ แต่ทีนี้มิ้นจะมาอัดให้ทุกคนแล้วก็อัปเดตให้ทุกคนดูเนี่ยอีกทีก็คือตอนครบสองอาทิตย์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ เดี๋ยวเจอกันวัน เจอกันอีกทีวันที่ครบสองอาทิตย์นะคะ สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะมาอัปเดตสีปากนะคะ อีกคอมเมนต์จะต้องขอโทษทุกคนก่อนคือคลิปล่าสุดนะคะที่ที่มิ้นเนี่ยได้บอกไปว่าเดี๋ยวเราจะมาเจอ เอ๊ะ จะมาเจอกันตอนสองอาทิตย์นะคะ ก็คือว่ามิ้นเนี่ย ได้มีการเผลอลบข้อมูลในกล้องเกินไปนะคะ แล้วก็แบบไปโดนคลิปนั้นพอดี ต้องขอโทษด้วย แล้วก็ต้องมาเจอกันวันนี้เลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ยังไงก็ยังแบบเห็นความแตกต่างระหว่างวันที่เจ็ดและวันนี้อยู่ ทุกคนจะเห็นว่าปากของมิ้นเนี่ยจะดูเป็นสีชมพูขึ้นจากจากวันล่าสุด ด้านนี้สิ จากวันล่าสุดที่ วันที่เจ็ดนะคะ มันยังดูแบบไม่ค่อยมีสีเท่าไหร่เนาะก็คือวันที่เจ็ดเนี่ยยังจะแสดงเห็นถึงสีขอบแบบเยอะอยู่แต่ว่าอย่างวันนี้สีของปากจะเป็นดูชมพูแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ และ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 ที่เห็นนะคะ ตรงนี้คือเป็นแผลนะคือแบบว่าไปลอกปากตัวเองนะคะแล้วก็แบบ ได้แผลเลย เป็นโรคจิตมากทุกคนคือมีแบบคนที่แบบชอบลอกปาก นะคะอ่ะไม่ต้องสนใจมาดูที่ปากกันดีกว่านะคะ อันนี้เนาะนี่ให้ดูใกล้ๆเห็นไหมคะ เขาดูแบบสุขภาพดีนะคะแบบสดใสทาลิปง่ายขึ้นนะคะทุกคน อย่างเดิมเนี่ยคือแบบปากมิ้นจะคล้ำแล้วก็มีขอบปากที่ดำกว่านี้นะ แต่ว่าตอนนี้เวลาทาลิปเออ เวลาทาลิปนะคะ ก็จะแบบตรงนี้เวลาเนี้ยเราเราเบนหรือเราทาแบบ ombre อะไรเงี้ยมันก็จะแบบง่ายแล้วก็ดูแบบเออสวยนะ ไม่มีขอบปากนะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าอย่างถ้าสมมติว่าถ้าทุกคนเนี่ยไปสัก ไม่ได้บอกว่าการสักไม่ดีนะมันขึ้นอยู่กับว่าแล้วแต่คนชอบอย่างถ้าใครชอบแบบสักก็คือแบบเหมือนอาจจะไม่ไม่ต้องมาทาลิปเพิ่มเติมอีกก็ได้แต่อย่างถ้าฝังสีปากคือมันเหมือนแบบปรับพื้นผิวปากของเราให้ดูเป็นสีธรรมชาติสวยสดใสขึ้นเฉยๆอย่างนี้นะไม่ได้แบบทำเป็นการสักปากแล้วออกเป็นสีลิปเลยอะไรขนาดนั้นนะคะไม่ได้ชัดขนาดนั้นเนาะ นั่นแหละซึ่งข้อดีของการฝังสีปากเนี่ยนั่นแหละเวลาเราที่จะทาลิปเพิ่มเติมหรือบางวันเราอยากทาลิปสีใหม่ๆอ่ะมันจะง่ายสำหรับการทาสีของลิปและสีที่แสดงออกมามันก็จะเป็นสีที่เราต้องการจริงๆไม่เกิดการแบบผสมกันอย่างเช่นถ้าแบบเป็นการฝัง เอ้ยไม่ใช่ฝังการสักว่าสับสนกันแล้วนะคะทุกคนตั้งใจมี ตั้งใจฟังมิ้นดีๆนะคะวันนี้เป็นอะไรสมองอ้องมากเลยนะคะ ถ้าเป็นการสักนะคะ ถ้าสักเนี่ยสีปากมันค่อนข้างที่จะเข้มอยู่แล้วเวลาที่เราจะเปลี่ยนสีลิปหรือว่าเนี่ยเราอยากทาโทนเนี้ยมันอาจจะแบบ ยากกว่าเนาะประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือสีปากที่แบบไม่ได้ทาอะไรนะคะก็คือแค่ทาวัสลีนลิปมันเฉยๆเนาะแล้วก็มาอัดให้ทุกคนดูนะคะเดี๋ยวมิ้นจะลองทา ตีนให้ทุกคนดูด้วยว่ามันจะแบบทาแล้วแบบมันจะสวยและง่ายขนาดไหนนะคะ นี่ก็คือทาติ้นเฉยๆก็จะประมาณนี้ จะดูแบบ สวยแล้วก็ได้สีตามที่เราเลือกซื้อมานะคะมันจะไม่เกิดการผสมกันอะไรขนาดนั้นเพราะว่าสีพื้นเราเนี่ยเป็นสีที่อ่อนอยู่แล้วนะคะก็จะทำให้สีที่ได้เนี่ยไม่ได้ผิดเพี้ยนนะคะ อ่ะและจะลองทาลิปแบบปกตินะ เห็นชัดไหมคะ นะคะ เสร็จแล้วก็จะแบบสีสวยตามที่เราต้องการนะคะ ตามสีที่เราเลือกซื้อมาเลย ไม่เกิดการผสมกันอย่างที่บอกและย้ำไปนะคะ สวยไหม โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ การฝังสีปากนะคะ ก็มินคิดว่าส่วนตัวมินเองนะที่มินเลือกการฝังสีปากก็นั่นแหละค่ะ เพราะว่าสีของเขาเนี่ยไม่ได้ออกจนชัดเจนจนเกินไปและอีกอย่างคือผู้หญิงเราอ่ะมันจะมาสีปากเหมือนเดิมทุกวันอะไรทุกวันมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคือบางคนน่ะก็จะแบบชอบการที่จะต้องเปลี่ยนลุคอะไรใหม่ๆ ซึ่งการฝังสีปากเนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดี ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนลุคได้ง่ายด้วยนะคะ และเป็นการที่จะทำให้สีปากที่คล้ำหรือสีปากที่ซีดเนี่ยกลับมามีความสดใสและแต่งหน้าทาลิปอะไรได้ง่ายขึ้นนะคะ ใช้ชีวิตไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อนเนาะนะคะ และโอกาสถัดไปมิ้นจะพาทุกคนไปทำสวยอะไรกันอีก หรือว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย